สวัสดีค่ะ หมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 พบกับการดูดวง สิบ เรือนทั้ง เจ็ด วัน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่สิบเรือนจะบอกเรื่องการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักนะคะ ก่อนอื่นช่วยกดแชร์เป็นค่าครูให้หมอนินด้วยนะคะ ช่องจะอยู่ได้หรือไม่ได้ ก็อยู่ที่การกดแชร์ของท่าน หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งกำลังใจ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูชาววันจันทร์ค่ะ ในเดือนนี้ไพ่ใบแรกที่กุมเกณฑ์ชะตาคนวันจันทร์นั่นก็คือ Wheel of Fortune เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีความเปลี่ยนแปลงสำหรับคนวันจันทร์นะคะ เพราะไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งชีวิตมาสถิตกับตัว คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหา จะมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานด้วยก็ได้ ก็มีความเป็นไปได้นะ เพราะเห็นว่าตำแหน่งเนี้ยขึ้นสามดาบ ถ้ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็ขอให้รับมือกับมันนะ แล้วเมื่อไพ่ตัวนี้มากุมกับเจ้าชะตาค่อนข้างให้คุณเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ มาดูตำแหน่งการเงินบ้าง ด้านการเงินสภาพคล่องทางด้านการเงินในเดือนนี้ถือว่าโอเคเลยละ ถ้าขึ้น The Lover ใครที่ทำกิจการส่วนตัวทำมาค้าขาย เกี่ยวกับของสวยงาม เครื่องแต่งกายประดับ จิปช็อปอะไรต่างๆเนี่ยกำลังเฮงเงินขึ้นมือใครค้าขายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้าน อาจจะได้ของขวัญของฝากของแทนใจจากคู่รักคู่ครองหรือจากคนที่มีความสำคัญต่อจิตใจนะคะ หรือไม่เช่นนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่ซื้อของฝากของขวัญของรางวัลใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งสวยงามทั้งให้คนอื่นแล้วก็ให้ตัวเอง ในเดือนนี้ก็วางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายไว้สักนิดนึง แม้มันจะเป็น The Lover แต่เส้นทางเงินออก มันก็จะหมดไปกับเรื่องเหล่านี้แหละ ข้อดีข้อเด่น ถ้าหากจะไปขอความอนุเคราะห์ด้านการเงิน ขอความเมตตาใดๆจากหลักหลักทรัพย์การเงินกับใคร ทั้งสถาบันการเงินหรือใดๆ มีโอกาสที่จะได้พูดคุยเจรจา ส่วนจะสำเร็จหรือไม่ เพราะตำแหน่งนี้มันแทนความสำเร็จ มันกับถูกทิ่มแทง อาจจะเป็นด้านเอกชนมากกว่า ส่วนจะเป็นสถาบันการเงิน คุณต้องทำซ้ำสองครั้ง เดี๋ยวมาดูเรื่องโชคลาภบ้างนะคะ โชคลาภนี่เห็นเลยว่ามี ไม่ใช่เลขเยอะนะ Lover น่าจะเป็นสองตัวสามตัวแหละ เลขท้าย มาดูโชคตอนกลางเดือนบ้างจะมีไหม โชคลาภทางตอนกลางเดือนมีนะคะ แต่เป็นทุกขลาภ ถ้าได้แล้วก็ต้องรีบไปทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ ทำบุญโลงศพ ทำบุญ เกี่ยวกับโรงพยาบาลสุขภาพผู้คน เพราะถ้าขึ้นเถอะทั้งเดอะสตาร์ขึ้นสิบ สิบถ้วยเนี่ยแสดงว่ามีโชคลาภให้เห็น แต่ได้มาแล้วต้องรีบทำบุญ ทั้งสองงวดเลยนะสำหรับคนวันจันทร์ คนที่ทำงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์ปล่อยคอนเทนต์ ขึ้นสองไม้เท้า คนที่ทำงานด้านนี้ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้ลุยนะ ถามว่าความสำเร็จมันมีให้เห็นไหม เป้ามันน่ะ เป้าของความสำเร็จมันไม่ถึงยอดที่คุณตั้งไว้ แต่ที่จะบอกให้คุณลุยเพราะว่าถ้าสองไม้เท้าเข้ามา คุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้า ในวันนี้เหมือนเตรียมฟอร์มทำเอาไว้ คนที่ค้าขายออนไลน์ จะแตกต่างจากคนที่ดีลงานประสานงานนะคะ ให้แยกกัน คนที่ค้าขายออนไลน์ คนปล่อยคอนเทนต์ ลุยเลยค่ะ คนปล่อยคอนเทนต์เนี่ย จะได้รับการตอบรับ ชัดเจนเลย คุณได้เงิน ส่วนคุณจะได้กล่องหรือเปล่า อีกเรื่องนึง ถ้าคุณทำงานประกวดเนี่ย เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่า รางวัลที่มากกว่าเงิน คนที่ปล่อยคอนเทนต์ อาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้รางวัลเกียรติยศอะไร แต่ปล่อยไปแล้วเนี่ย เงินเข้ากระเป๋าไหม สร้าง รายได้ให้ไหม มันทำเงินให้คุณได้ คนที่ค้าขายออนไลน์ โกยเงินให้คุณได้ คุณขายใน ทั้งในประเทศต่างประเทศ แต่คุณอาจจะเจาะกลุ่มพวก เอ่อ หน่วยงานราชการอ่ะ อาจจะยาก ถ้าประชาชนทั่วไปคุณลุยเลย ส่วนคนที่ดีลงานประสานงาน เอ่อ ไปติดต่อกับ กลุ่มเอกชนต่างประเทศโอเค แต่ถ้าเป็นไปดีลกับ หน่วยงานราชการอะไรพวกนี้ติดต่อสถาบันที่ใหญ่ๆระดับ ประเทศในประเทศเราอ่ะ ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ อาจจะมีเรื่องให้ผิดหวังเสียใจ มี เอ่อ การบอกปัด คาดเคลื่อน ยังไงคุณก็เตรียมแผนรับมือไปเลยนะ ถ้าใครต้องแพลนงานที่ต้องไปเจอกับคนในหน่วยงานราชการทั้งหลายนะคะ งานนี้เข้ากับหน่วยงานราชการอาจจะยากลำบากสักนิดนึง คนที่ทำงานประจำงานรูทีน ตำแหน่งการงานขึ้นสามดาบอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในหน้าที่การงาน ไม่ฉะนั้นเจ้านายอาจจะไม่ค่อยน่ารักสำหรับคุณ หรือคุณอาจจะไม่ค่อยน่ารักสำหรับเจ้านาย อาจจะมีการ กระทบกระทั่ง มีคำตำหนิติเตียน มีความผิดพลาดใดๆ อาจจะ เรียกเข้าไปพบปะพูดคุย แล้วถ้าหากคุณรับตำแหน่งใหม่ ตำแหน่งงานที่ได้มารอบนี้อาจจะ เต็มไปด้วยความเหนื่อยใจหนักใจนะ บางทีอาจจะมีการโยกย้ายงานโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว ย้ายตำแหน่ง ไปเลยอะไรเหล่านี้ ถามว่า คุณจัดการกับปัญหานี้ได้ไหม มันต้องแบกรับ มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ มันสุดจะยื้อแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ข้างบนเลยว่าเขาจะบัญชามาว่ายังไง เพราะถ้าสามดาบขึ้นอย่างนี้มันคือความผิดพลาดค่อนข้าง ชัดเจน ถ้าคุณไม่พลาดเอง อาจจะเกิดจากผู้ใหญ่ไม่พึงพอใจเหล่านี้ก็ได้นะคะ เรื่องอุบัติเหตุไม่เห็น ถ้าจะมีก็คือ ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ ผู้ชายภายในบ้าน อย่ายึดติด ยึดติดกับคำว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะ ให้ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้าน เกี่ยวกับระบบหลอดเลือดหัวใจ เอ่อ ถ้าท่านเป็นโรคหัวใจก็เข้าไปดูแลนะ เพราะว่า ถ้าสามดาบมาเนี่ย ระวังว่ามันจะมีอาการแล้วก็ทำให้ ถ้าเราแก้ไม่ทัน อาจจะทำให้เราไม่สบายใจใน คราวต่อไปก็ได้ สุขภาพของบริวารแข็งแรงสมบูรณ์ดี ใครมีลูกจ้างลูกน้องทำงานเป็นทีม คนในทีม ลูกจ้าง ลูกน้องบริวาร เพื่อนร่วมงานมีประสิทธิภาพสูงนะ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ เขาสามารถทำงานให้คุณได้ ไหว้วานได้ ถ้าคุณออกสังคมออกอีเวนต์ในช่วงนี้ระยะนี้คุณจะพบปะเจอเจอช่องทางที่ดีในการต่อยอดธุรกิจ มีไอเดียดีๆ ถ้าคุณไม่ทำธุรกิจคุณจะได้ไอเดียดีๆในการ ได้แนวคิด ในการดำเนินชีวิต สุขภาพของเจ้าชะตา ให้ระวังเรื่องความป่วยไข้ไม่สบายเกี่ยวกับ สภาพอากาศนะคะ อากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยๆ เจ็บคอ มีไข้อะไรเหล่านี้ ไม่เห็นอะไรที่แรงๆนะคะ มาดูเรื่องความรักบ้าง ในด้านความรัก ของชาววันจันทร์ในเดือนนี้ ความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันดี ถ้ามี ถ้าจะมีปัญหามันเป็นปัญหาความหึงหวงกัน ตะบึงตะบอนงอนใส่ใส่อารมณ์ใส่กันบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้า Wheel of Fortune สถิตกับใครคนนั้นอาจจะเป็นคนเหวี่ยง ถ้า ด้วยไพ่ยิปซีนะคะ เขาไม่ได้ระบุใครแบบ เหมือนเอาปูนป้ายหัวค่ะ เขาจะบอกว่าสถานการณ์อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงจะกระทบกับความเป็นคู่นะคะ ทั้งๆที่ทิศทางมันมาดีแล้ว มีความไม่เข้าใจอะไรกัน จะมีการปรับจูน จะมีการ ขอคืนดีกัน จะมีการ เจรจาปรับความเข้าใจให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม มันดีกว่าเดิม ถ้ามันจะมีใครสักคนเหวี่ยงเนี่ย ด้วย ไพ่ของเจ้าชะตาเป็น Wheel of Fortune มีความเป็นไปได้ที่เจ้าชะตาอาจจะเหวี่ยง หรือไม่เช่นนั้นก็จะมีใครคนใดคนหนึ่งในคู่นี่แหละ ที่เหวี่ยงอารมณ์ใส่กัน ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์และคำพูด เพราะอีกคนหนึ่งอ่ะจำแม่น อย่าข่มคู่ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วปัญหามันจะลุล่วง เดี๋ยวหมอหยิบเพิ่มให้นะ อย่าพยายามเอาชนะกันนะคะ ในความสัมพันธ์อาจจะมี คนหนึ่งแหละที่ค่อนข้างทำตัว friendly เกินเบอร์ เอ่อ มีคู่อยู่แล้วก็ยังหว่านเสน่ห์ยังโปรยเสน่ห์สร้างความหึงหวงให้ เหมือนบางทีอยากจะเอาชนะกันไกลๆเหล่านี้นะคะ ก็ ถ้ายังอยากจะให้ความสัมพันธ์มันดำเนินต่อก็อย่าทำเลย ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตาม ก็ลองสะกิดให้เขามาดู อย่าใช้อารมณ์ ความรักกำลังจะดีเลย ถ้าไม่บริหารเสน่ห์อีกคนก็ไม่หึงแค่นั้นเอง อย่าสร้างปัจจัยให้มันเกิดเรื่อง สำหรับคนโสดถามว่ามีความรักเข้ามาหรือไม่มีเข้ามาค่ะ เลือกเอาเลย เลือกรื้อซื้อหาอะไร คุณจะชอบคนนิ่งๆเก็บอาการ หรือคนคุณชอบคนที่แสดงอาการหึงหวงข่มข่มคุณ แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เอ่อ คุณก็ไปเลือก character เอา เพราะน่าจะมีเข้ามาให้คุณได้เลือกพอสมควรสำหรับคนโสดนะคะ ไปทำบุญอะไรดี มีทั้ง The Death มีทั้งสามดาบ ทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ ทำบุญลงศพปล่อยชีวิตสัตว์ บริจาคเลือดถ้าทำได้นะคะ ก็ น่าจะบรรเทา ไอ้ไพ่แรงๆที่เขาแทรกเข้ามา ส่วนเสี่ยงโชคอย่าแรง อย่าลงเยอะ เพราะ มันขึ้นว่าได้เงินพอชื่นใจ ไม่ใช่รางวัลใหญ่โต ขอให้คุณโชคดีในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ
พูดคุยกันท้ายคลิปค่ะ อย่าเพิ่งกดออก ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ ที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้ามาสู่เรื่องราวกันเลย จากนี้หมอจะมีการไลฟ์สดทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ก่อนไลฟ์สดจะมีการแจ้งเตือน ทั้งทางแฟนเพจและทาง YouTube ทาง YouTube จะแจ้งเตือนใน หน้าชุมชนนะคะ ในการไลฟ์สดคุณสามารถเข้ามาฝากคำถามหรือถามตรงๆสดๆในไลฟ์สดได้เลย อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะขอความร่วมมือจาก เอฟ ซี ทุกๆท่าน หมอเพิ่งได้รับ inbox จากบางคน เดี๋ยวถ้าหมอทำเป็นหมอจะเอาข้อความนั้นขึ้น มีคนอยากจะมาลองของ อยากจะลองดูใช้คำว่ามันเลยนะคะ อยากจะลองดูว่ามันจะแน่แค่ไหน ซึ่งถ้าคุณมาฟังคลิปนี้อยู่ ฉันเชื่อว่าคุณอะตามฉันจะด้วยความหมั่นไส้หรืออะไรก็ตาม อย่าทำเลยค่ะ เราไม่รู้จักกัน ณ วันนี้คุณก็เห็นหน้าฉันไม่ชัด ฉันอะยิ่งไม่รู้จักคุณเลย คุณเหมือนสิ่งที่ล่องลอยในอากาศ เหมือนเข็มที่ล่องลอยในอากาศ และพร้อมที่จะทิ่มแทงฉันตลอดเวลา โดยฉันไม่รู้ว่าคุณคือใคร อย่าทำเลยค่ะ อย่าก่อเวรต่อกัน ฉันไม่ผูกเวรกับคุณ เพราะฉันไม่รู้จักคุณ คุณเป็นฝ่ายทิ่มแทงฉันคนเดียว ทำฝ่ายเดียว ระวังนะ ให้นึกถึงเรื่องพระติสสะที่เกิดเป็นเลนแล้วเฝ้า สบงจีวรน่ะ คุณจะเกิดไปเฝ้าฉันทุกชาติทุกภพเหรอ อย่าก่อเวรก่อกรรมต่อกันนะคะ แล้ว เอฟ ซี ช่วยจับสังเกตด้วยในเวลาไลฟ์สด ถ้ามีคนเหล่านี้เข้ามา ยังไง ขอแรงช่วยหมอนินด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่มีปัญหาใดๆ ฝากคำถามไว้ได้ ใครที่ประสบกับความทุกข์ความตรม มาพูดคุยกัน อย่าแบกมันไว้คนเดียว คุณมีเพื่อน เพื่อนคือ เอฟ ซี ของหมอนิน เอฟ ซี หมอนินน่ารักทุกคน และเป็นคนค่อนข้างมีน้ำใจ มาร่วมพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนกัน เราจะประคับประคอง ซึ่งกันและกันให้ผ่านพ้นในช่วงเวลาที่แย่ๆนี้ไปด้วยกันนะคะ หมอหมอเป็นกำลังใจให้ อยู่เป็นเพื่อนกัน ดูแลกัน มีอะไร มาระบายมาพูดคุย อย่าเก็บเอาไว้คนเดียว คุณไม่ได้ตัวคนเดียวในโลกนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ